สวัสดีท่านอาจารย์อภิชาแดงจำรุน ดิฉันนางสาวสิริพรแซ่กระโทก รหัส 6504014116 วันนี้ก็จะมาบอกเล่าสิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือ How to Inspire Students เล่ม 3 นะคะ สิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะหนึ่งเลยคือได้หลักการแนวคิดทฤษฎีในการสอนในการที่ทำให้นักเรียนนะคะได้รับรู้ถึงความรู้สึกความรักนะคะ จึงทำให้นักเรียนนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ ๆ ที่เราจะป้อนความรู้นำไปนะคะสิ่งต่างๆนะคะทำให้เราได้เห็นความสำคัญในการให้ความสำคัญความรู้สึกจิตใจความคิดต่างๆของผู้เรียนนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะได้สัมผัสและเรียนรู้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ เพื่อที่จะตระหนักเห็นคุณค่าความรู้ตระหนักเห็นคุณค่า แล้วก็ความเห็นอกเห็นใจนะคะในสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้เรียนนะคะได้เกิดการที่จะเปลี่ยนความคิดนะคะในการเรียนรู้หรือเกิดการทำให้ผู้เรียนนะคะได้รู้รับรู้เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยสิ่งที่เรามอบความรักความรู้สึกความคิดสิ่งต่างๆ สิ่งที่ดีให้กับนักเรียนนะคะทำให้นักเรียนได้สัมผัสเห็นความสิ่งที่ดีที่เราสร้างให้นักเรียนนะคะได้เห็นนะคะ พอนักเรียนได้สัมผัสถึงความที่เราใส่ใจถึงความรู้สึกจิตใจต่างๆทำให้นักเรียนนะคะได้เปลี่ยนแปลงความรู้ด้วยตนเอง ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเกิดการพัฒนาความรู้ อยากที่จะพัฒนาตัวเอง อยากที่จะเรียนรู้รับสิ่งต่างๆ ในบทเรียนที่เราอยากจะสอนไปค่ะ แล้วก็สิ่งต่อมานะคะ ได้เรียนรู้ถึงการออกแบบกิจกรรมสร้างสรรค์ในชั้นเรียน ไม่ว่าจะเป็นการนำ MT ทั้ง 6 ขั้นตอนมาใช้ในกิจกรรมมาเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะคะในการสอนในชั้นเรียนในอนาคตที่เราจะไปเป็นครูฝึกสอนในอนาคตต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำถามเพื่อที่จะเชื่อมโยงความรู้ให้กับนักเรียนได้รู้นะคะได้เรียนรู้การที่จะสร้างคำถามให้นักเรียนได้ ได้เปิดรับการเรียนรู้บทเรียนในนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้นักเรียนนะคะได้คิดจากคำถามที่เราถามไป ได้คิดแล้วก็เชื่อมโยงบทเรียนที่เราอยากจะสอนในบทเรียนนั้นๆต่อไปนะคะ แล้วสิ่งต่อมาก็ได้รับรู้ถึงความรักความรู้สึกที่ได้อ่านดินแดนมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเลจากครูปาผู้เฒ่านะคะ ได้มอบความรักหรือความรู้สิ่งต่างๆ ความหวังดีนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะเป็นผลดีต่อนักเรียนที่จะเป็นผลดีต่อดิฉันเองนะคะ ที่ได้รู้หลักการที่จะมอบความรู้ให้แก่นักเรียน เช่น เราได้รู้ถึง อยากให้นักเรียนนะคะ ได้สัมผัสถึงความรู้สึกหรือสัมผัสจิตใจความคิดสิ่งต่างๆ ที่ว่าเราได้มอบความรู้ความรักให้กับศิษย์ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นศิษย์ที่อาจจะแซบซ่าหรือศิษย์ที่อาจจะไม่ตั้งใจเรียนนะคะ แต่เราก็ไม่ได้มองศิษย์ว่าจะโกรธจะเกลียดหรืออะไร แต่เรากลับกลายเป็นว่าเรามอบความรักความรู้ให้กับศิษย์ทุกคนเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการทำให้เราได้ตระหนักรู้ถึงสิ่งที่การมอบความรักความรู้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ การเติมความรู้ให้กับผู้ที่ไม่รู้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีแรงบันดาลใจในการที่จะเป็นครู หรือในการที่จะเป็นนักศึกษาฝึกสอนที่ดีในอนาคตต่อไปนะคะ แล้วก็ได้ไอเดียในการสร้างสรรค์ในการที่จะทำให้นักเรียนนะคะได้รับรู้ถึงความเต็มใจที่เราอยากจะหวังดีต่อไปให้กับนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะทำให้นักเรียนนะคะได้รับรู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่เราหวังดีต่อไป แล้วก็ทำให้นักเรียนนะคะได้ตระหนักรู้การเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตนเองให้เหมาะสม เพื่อที่จะเป็นนักเรียนที่ดี แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีต่อไปค่ะ ก็ได้เห็นภาพสะท้อนความคิด ความรู้สึก ความรักหรือความปรารถนาดี ความในใจที่ครูปาผู้เฒ่าอะค่ะได้มีให้ต่อศิษย์ที่อยากจะให้ศิษย์ได้เรียนรู้ได้ดีและได้ประสบความสำเร็จในอนาคตต่อไป เพื่อที่จะไปเป็น นักศึกษาฝึกสอนที่ดีนะคะ ทำให้เราได้รู้สึกถึง รับรู้ถึงความรู้ รับรู้ถึงความหวังดี ความปรารถนาดี ความเมตตาที่ได้เขียนหนังสือออกมาแล้วทำให้เราได้คิดแล้วพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะนำความรู้สิ่งต่างๆ ประสบการณ์จากรุ่นพี่ หรือประสบการณ์ที่ครูป้าผู้เฒ่าอะค่ะได้สั่งสอนในเรื่องการสื่อสาร เรื่องการให้เกียรติผู้อื่น หรือการใช้คำพูดหลักการต่อ หรือการส่งอีเมลต่างๆ การสื่อสารในการส่งอีเมลต่างๆ จะพูดยังไงที่ให้เราได้เป็นผู้ส่งสารที่เหมาะสม และผู้ที่สื่อสารที่ดีที่เหมาะสมในต่อไปนะคะ แล้วก็ได้รู้ถึงการบิวนะคะ การเปิดใจผู้เรียนนะคะ ว่าเราควรจะเปิดใจด้วยคำถามก่อนที่จะทำให้ผู้เรียนนะคะ ได้มีการละลายความคิดที่ในด้านลบไปในเชิง เพื่อที่จะได้ปรับอารมณ์ความคิดนะคะ ไปในเชิงบวกนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผู้เรียนนะคะ ได้เปิดใจในการเรียนรู้ เปิดใจในการที่อยากที่จะเรียนรู้ต่อไปนะคะ แล้วก็ทำให้ได้รู้นะคะว่าการสื่อสารต่างๆนะคะ ประเด็นต่างๆ ทำให้เราควรที่จะสื่อสารยังไง ควรที่ใช้คำหรือภาษายังไงต่อระดับคณาจารย์ ระดับผู้อื่นๆ ที่เราอยากจะสื่อสารต่อไป เพื่อที่จะให้ได้สร้างความเข้าใจ สร้างความเหมาะสมให้กับผู้ที่เรียนนะคะ อันเนี้ยก็คือเป็นความรู้ที่ได้รับนะคะ แล้วก็ได้เห็นคุณค่า การเห็นคุณค่า การเห็นคุณค่าผู้อื่น เห็นคุณค่าตัวเอง รวมไปถึงการให้เกียรติผู้อื่น ในการใช้คำพูด ในการสื่อสารต่างๆ การที่จะส่งสาร หรือการที่จะส่งอีเมลนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดการสุภาพเหมาะสม สิ่งเหล่านี้ที่ได้อ่านจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นประโยชน์อย่างมากที่ทำให้เราได้รู้หลักการแนวคิดสิ่งต่างๆ ที่เราควรใช้การสื่อสารสิ่งต่างๆนะคะ นะคะต่างๆนะคะ รวมถึงการได้รู้ความในใจของป้าผู้เฒ่านะคะ ที่ได้ส่งต่อในการสิ่งต่างๆ เรื่องราวดีๆนะคะ หรือประสบการณ์ต่างๆ ในการหาทางแก้ไข หาทาง หาแนวทางแก้ไขหรือเพื่อที่จะอธิบายอุปสรรคสิ่งต่างๆ เราให้ได้รู้นะคะ รับมือเกี่ยวกับอุปสรรคต่างๆ ในอนาคตที่เราจะได้เป็นนักศึกษาฝึกสอนนะคะ เพื่อที่จะได้ปรับหาทางแก้ไขเมื่อเราไปเจออุปสรรคต่างๆ ที่เราได้ไปอยู่ ณ จุดนั้น ไปอยู่ในโรงเรียนนั้นนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นประโยชน์อย่างมากที่ทำให้ได้ตัวดิฉันเองนะคะ ได้รับรู้แล้วก็ได้สัมผัสถึงความหวังดีนะคะ ที่ครูปาผู้เฒ่าอะค่ะได้สื่อสารออกมานะคะ ครูปาผู้เฒ่านะคะก็ได้มีการสื่อสารหรือให้ความรู้ให้บทเรียนต่างๆ เทคนิคต่างๆ หรือสิ่งต่างๆที่เราจะสามารถนำไปปรับใช้หรือนำไปพัฒนาตนเอง เพื่อที่จะให้สำเร็จหรือมีความสุขในอนาคตต่อไปที่เราจะนำไปใช้ในโรงเรียนที่เราจะไปเป็นครูฝึกประสบการณ์ในโรงเรียนในอนาคตต่อไปนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับตัวดิฉันเองที่ได้รับรู้ ได้รู้ถึงสิ่งต่างๆนะคะ เทคนิคต่างๆ แนวคิดต่างๆ หลักเกณฑ์ต่างๆ ต่อมาก็จะพูดถึง ณ คลาสต่างๆ ที่ได้เรียนรู้ รับรู้ถึงครูปาผู้เฒ่าอะค่ะ ได้สื่อออกมา ได้นำบทเรียนเป็นคลาสๆต่อไปค่ะ เมื่อย้อนไปปี พ.ศ. 2564 นะคะ จะมีเหตุการณ์โควิดระบาดนะคะ ดังนั้นครูปาผู้เฒ่านะคะ ก็ได้มีการต้องปรับเปลี่ยนการสอนเป็นการสอนออนไลน์นะคะ ซึ่งการสอนออนไลน์นะคะนำ LINE นะคะแอปพลิเคชัน LINE นะคะ มาใช้ในการนัดหมายคลาสต่างๆ ในชั้นเรียนต่างๆนะคะ เพื่อที่จะนำ QR code สแกนนะคะ ให้นักเรียนนะคะเข้าคลาสเรียน เข้าชั้นเรียนนะคะ ในกลุ่มเป็นคลาสสแกน QR code นะคะ ต่อมานะคะก็ได้มีการเรียนในคลาสชั้นเรียนในออนไลน์ต่างๆนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็จะต้องมีการเซตการตั้งค่านะคะ การที่จะระบุการตั้งค่า การบอกรหัสบอกชื่อนะคะ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันนะคะ เป็นการป้องกันการผู้อื่นมาละเมิดในการแชร์ลิงก์นะคะ เพื่อที่จะเป็นการ บ่งบอกนะคะถึงการเรามาจุดประสงค์เรียนจริงๆนะคะ เราต้องมีการตั้งค่ารหัส มีการตั้งค่าชื่อนะคะ ที่จะเข้าในชั้นเรียนนั้นๆ ในกลุ่มนั้นๆนะคะ ต่อมานะคะเราจะมีการเรียนคลาสออนไลน์ต่างๆนะคะ เช่นนะคะ ณ คลาสเบาหวิวนะคะ คลาสนี้ได้ทราบถึงการส่งอีเมลสอบถามเรื่องการสอบนะคะ ก็คือได้รู้ถึงการใช้ภาษาให้เหมาะสมนะคะ อย่างเช่น มีลูกปลาตัวหนึ่งนะคะ สอบถามเรื่องการสอบกับครูปาผู้เฒ่านะคะ สอบถามว่า ครูปาผู้เฒ่า วิชาคลาสเบาหวิวสอบหรือยังคะ ซึ่งการสื่อสารลักษณะนี้นะคะ เป็นการสื่อสารไม่เหมาะสมกับบุคคลนะคะ ควรที่จะสื่อสารให้เหมาะสมกับบุคคลมากยิ่งขึ้น ควรที่จะใช้คำพูดที่ดี ควรที่จะสื่อสารที่ดีนะคะ อย่างเช่น ควรจะขึ้นต้นเรียนอาจารย์ ดิฉันกับผมอยากทราบวันสอบค่ะ จึงขอความกรุณา แล้วก็ตามด้วยขอบคุณ สิ่งตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้มีเป็นการพูดที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการมีคำลงท้ายนะคะ มีคำขึ้นต้นที่เหมาะสม และมีคำลงท้ายที่ดีนะคะ ที่เหมาะสม ขอบคุณนะคะ ในส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการสื่อสารที่เหมาะสม ณ คลาสผิวหางนะคะ คลาสนี้พูดถึงลูกปลาตัวหนึ่งนะคะ ที่ใช้คำไม่มีคำขึ้นต้น ไม่มีคำลงท้ายที่เหมาะสมนะคะ ใช้คำที่สั้นๆ ห้วนๆนะคะ กับคณาปาจารย์นะคะ ดังนั้นครูปาผู้เฒ่านะคะ จึงได้แนะนำนะคะ ในการพูดกล่าวคำทักทาย เกริ่นนำนะคะ พูดในเชิงคำสั่งก็ควรที่จะพูด การกล่าว การขอบคุณ การขอโทษนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สะท้อนคุณธรรมภายในนะคะ นั่นคือเป็นการให้เกียรตินะคะ ให้เกียรติบุคคล ให้เกียรติผู้อื่นนะคะ ให้เกียรติบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะคะ ก็จะเป็นการ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อหน่วยงานอื่นๆ ผ่านอีเมลนะคะ ติดต่อช่องทางใดๆก็ตามนะคะ เราควรที่จะมีคำขึ้นต้นและคำลงท้ายกล่าวขอบคุณเสมอนะคะ อย่างเช่นนะคะ เราควรที่จะมีการกล่าว คำทักทาย สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์นะคะ แล้วก็เรื่องต่อมานะคะ แล้วก็มีการแนะนำตัวนะคะ รหัสนักศึกษาตัวเองนะคะ มีการมีชื่อบอกชื่อนะคะ แล้วก็มีความประสงค์อะไรนะคะ ก็บอกไปนะคะอยากจะเข้ากลุ่มชั้นเรียนนะคะ ดิฉันอยากจะเข้ากลุ่มชั้นเรียน ก็มีการกล่าวขอบคุณค่ะนะคะ เป็นคำทิ้งท้าย สิ่งเหล่านี้นะคะ จะเป็นการสื่อสารที่เหมาะสมนะคะ จะทำให้ผู้ใหญ่นะคะที่มองเรานะคะ มองเราเป็นบุคคลที่ดีนะคะ เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ แล้วก็ใช้คำสื่อสารที่เหมาะสมนะคะกับบุคคลนะคะ เราก็จะสามารถเป็นครูที่เป็นนักศึกษาฝึกสอนที่ดีนะคะ ที่ใช้คำเหมาะสม แล้วจะทำส่งผลดีต่อเรานะคะในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นส่งผลให้กับครูพี่เลี้ยงที่ดูแลเรานะคะ ได้มีการเมตตาเอ็นดูเรานะคะ ในการที่เราใช้คำเหมาะสมนะคะ เราวางตัวให้เหมาะสม เขาก็จะมีการเมตตาเอ็นดูเรานะคะ ก็จะมองเราเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ คลาสโต้คลื่นนะคะ เป็นพูดถึงการผ่านวิชาคลาสสิกนะคะ ทั้ง 17 วิชาที่ได้เรียนนะคะ เราควรที่จะตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ ก่อนที่จะส่งอีเมลไปยังกับอาจารย์นะคะ เราควรที่จะครบถ้วนนะคะ ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรานะคะได้เป็นคนที่มีความชัดเจนนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ผิดพลาดประการใดนะคะ ต่อมานะคะ ณ คลาสมนตาวายุนะคะ คลาสนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับลูกปลาท่านหนึ่งนะคะที่ถามนะคะว่าทำไมนะคะถึงได้เกรด B บวกนะคะ การสื่อสารลักษณะนี้นะคะ เป็นการสื่อสารที่ไม่เหมาะสมนะคะกับบุคคลเนาะ ก็ครูผู้เฒ่า ครูปลาผู้เฒ่านะคะ ก็จึงได้มีการตอบกลับนะคะ ตอบกลับนะคะว่าถ้าหากเราเป็นลูกปลารุ่นเหลนนะคะ ถามผู้สอนลักษณะแบบนี้จะรู้สึกยังไงนะคะ ครูปลาจึงตอบนะคะว่ารู้สึกเป็นการที่เป็นการคาดคั้นนะคะ เหมือนไม่ให้เกียรตินะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะพูดประมาณถึงการไม่ให้เกียรตินะคะ ก็เราควรที่จะพูด ถ้าอยากทราบนะคะ เราควรที่จะเปลี่ยนเป็นคำพูดขอทราบนะคะ มันจะทำให้เรามีเสน่ห์มากขึ้น หรือทำให้มีสุภาพมากขึ้นนะคะ ทำให้เราใช้การสื่อสารที่เหมาะสมมากขึ้น แล้วผู้ฟังก็รู้สึกดีกว่าที่จะมาถามว่าทำไมนะคะ มันเป็นคำที่ใช้คำว่าทำไม มันเป็นการคาดคั้นหรือการบังคับ มันทำให้ผู้ที่รับฟังนะคะรู้สึกอึดอัดเหมือนไม่ให้เกียรตินะคะ ดังนั้นการให้เกียรติผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การสื่อสารให้เหมาะสมนะคะ สิ่งที่มีก็ต้องมีการให้เกียรติผู้อื่นเช่นกันนะคะ ต่อมานะคลาสผสานกายนาทีนะคะคลาสนี้ได้พูดถึงการฝากถามถึงการส่งงานนะคะเลยกำหนดแล้วนะคะสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นลูกปลาที่ฝากถามกับเพื่อนนะคะ ฝากถามอาจารย์กับเพื่อนทำไมถึงส่งงานไม่ได้นะคะมันทำให้เราได้เห็นถึงความไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเองนะคะ เมื่อเลยกำหนดมาแล้วเราจะไปถามนะคะว่าเราทำไมถึงส่งงานไม่ได้นะคะ นั่นคือเป็นสิ่งที่เราละเลยหน้าที่ของเรานะคะ เราไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรา แล้วเราก็เกิดการที่จะไม่ให้เกียรติผู้สอนนะคะ เราควรที่จะใช้คำพูดที่สุภาพมากขึ้น ใช้คำพูดที่มันเหมาะสม แล้วก็ควรที่จะมีการรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง เพื่อที่จะส่งงานให้ทันเวลาตามที่กำหนดไว้ เพื่อที่จะไม่ได้เกิดปัญหาในขั้นต่อไปนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นความรู้ที่ดีแล้วก็ได้รับความรู้จริงๆ จากการอ่านหนังสือเล่ม How to Inspire Students เล่ม 3 นี้นะคะ ก็สรุปเลยนะคะ ก็การที่เราจะเปลี่ยนเด็กคนหนึ่ง การที่เราจะเปลี่ยนเด็กให้เชื่อฟังนะคะ เราก็ต้องทำตัวให้เหมาะสม การใช้คำพูดสื่อสาร การประพฤติตนเองให้ดีให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็การใช้ความรู้สึกนำความรู้นะคะ เด็กก็จะได้รู้สึกได้ว่าเรานำความรู้สึก มีความรู้สึกที่ดี หรือสิ่งต่างๆให้เด็ก เด็กก็จะได้ สัมผัสถึงความรู้ ความเคารพ ต่อมาเด็กก็จะสามารถคิดองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็จะพัฒนาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้ตัวเองได้ไปสู่จุดเป้าหมาย หรือได้รับการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นวิธีการเปลี่ยนลูกปลาให้ลูกปลาน้อยประถมให้ได้สำนึกนะคะ ได้ทำให้เกิดความรู้สึก เราก็ควรที่จะทำให้เขาได้รับรู้ถึงความรักจากผู้สอนนะคะ เขาถึงจะตระหนักรู้แล้วก็ได้รับความรู้ ได้รับความคิดทัศนคติต่างๆ จากผู้สอนนะคะ ทำให้เขาได้เห็นคุณค่าด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้เขาตระหนักรู้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนนะคะ ก็จะต้องให้ความรักนำทางความรู้นะคะ เด็กก็จะสามารถเป็นผู้เรียนที่สามารถไปสู่เป้าหมายที่ดีได้ ต่อมาคลาสสุดท้ายนะคะมหาสมุทรแอตแลนติก คลาสนี้เป็นการส่งจดหมายที่ไม่ครบนะคะ เป็นการส่งจดหมายที่ไม่ครบนะคะ เป็นการที่เราควรที่จะขอโทษนะคะ เมื่อเราแจ้งให้ผู้รับไปแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะขอโทษ แล้วก็เราไม่ควรที่จะละเลยในการสื่อสารนะคะ ควรที่จะมีในการขอโทษ แล้วก็กล่าวคำขอบคุณนะคะ เมื่อเราทำในสิ่งที่ไม่ดี หรือทำในสิ่งที่มันตกหล่นนะคะ เราก็ควรที่จะมีการขอโทษนะคะ กล่าวคำขอบคุณนะคะ จะมีการที่รุ่นนักศึกษาฝึกสอนนะคะ รุ่นต่างๆนะคะ ที่ไปฝึกสอนในโรงเรียนนะคะ ก็จะไม่รู้หลักการใช้ภาษาที่เหมาะสมนะคะ ดังนั้นคือสิ่งเหล่านี้จะเป็นผลกระทบต่อวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบต่อรุ่นน้องนะคะ รุ่นถัดไป ครูผู้เลี้ยงอาจจะมองเราในด้านที่ไม่ดีนะคะ ในด้านที่เป็นไม่มีมารยาทนะคะ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่ได้เรียนรู้เป็นการที่ช่วยให้ได้รู้หลักการใช้ภาษา หลักการสื่อสาร หลักการประพฤติผิด ประพฤติกรรม ตนเองยังไง เพื่อให้ผู้คนนะคะได้รักเมตตานะคะ เรารู้สึกว่าคนรักคนเมตตานะคะ ดีกว่าที่เราจะทำให้ตัวเองมีปัญหานะคะ ดังนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อดิฉันเองนะคะ หรือต่อผู้ที่ได้อ่านหนังสือเล่มที่ 3 นี้นะคะ ก็เมื่อก่อนนะคะ ก็อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ถูกลักษณะ ไม่ถูก ไม่เหมาะสม เราอาจจะชินกับการใช้คำพูดที่พูดคุยกับเพื่อนนะคะ บางทีดิฉันเองนะคะ ก็อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ขึ้นต้นไม่ดีนะคะ แล้วก็พอได้มาเรียนรู้ ได้มาเรียนรู้ ได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้ ก็ได้รู้ว่าเราควรจะใช้คำพูดยังไง เราควรที่จะสื่อสารยังไงให้เหมาะสมกับบุคคล โอกาสต่างๆ กับผู้ใหญ่ที่เราจะสื่อสารออกไปกับครูคณาจารย์นะคะ แล้วเราจะส่งอีเมลยังไงให้เหมาะสมนะคะ ให้เหมาะสมกับบุคคลนะคะ ก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะ เป็นประโยชน์สูงสุดมากนะคะ แล้วจะทำให้ตัวดิฉันเองนะคะ ได้มองกลับมาตัวเอง ได้พัฒนาตัวเองนะคะ ได้เรียนรู้หลักการใช้ภาษานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ